โอวิ่งหนีไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์วิ่งตามแล้วครับโอวิ่งครับโอ โอวิ่งมีซ่อนอยู่แล้วครับโอ้ โหนู่นไดโนเสาร์แล้วครับตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่จริงมาก
ตัวใหญ่จริงๆโอ้มันวิ่งแล้วโอวิ่งแล้วโอมันมามันไล่ตามหนูแล้วครับ วิ่งกัดตูดหนูแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ โอ้ อะไรนะครับ
กา กา
อะไรนะครับ อ๋อไทรเซราทอปอ๋อไทรเซราทอป
โอไปอยู่ตรงนี้ให้โอดัก โอดักตุ๊กแกไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้ย มีตุ๊กแกเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยครับ
โอดักโอดักตรงนี้โอเห็นตรงนี้สิครับ
เฮ้ยอ๋อมีสเก็ต มีตุ๊กแกเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอครับโอ้ยดูสินี่
นี่
ไหนครับไหนดูซิไหนตุ๊กแกทำได้ยังไงไหนพ่อดูซิ โอ้ยนี่ตุ๊กแกกินตุ๊กแกนี่มันกินเนื้อหรือกินผักครับ กินผักแล้วครับ ตุ๊กแกกินผักโอ้ตุ๊กแกมันร้องไงครับ
แก่
ร้องไงนะครับ
แก่
อ๋อร้องต๊อกแกโอ้โหตุ๊กแกยกล้อครับสเก็ตบอร์ดยกล้อโอ้ยกล้ออีกแล้ว โอ้ตุ๊กแกนี่เล่นสเก็ตบอร์ดยกล้อเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ไอ้โอ้ย
<laughs> น้องโอเล่นเองเลยครับนี่ตุ๊กแกว่าไม่ต้องเล่นแล้ว ตุ๊กแกอดเล่นเลยนะครับโอ้ โอ้เห็นไหมนี่น้องโอเล่นเองเลย อ่าตุ๊กแกอดเล่นสเก็ตบอร์ดเลยครับ อ้าว ตุ๊กแกเล่นเองแล้วนะอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่า ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
The farmer in the dell.